นี่คือพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกวัดคงคารามหรือบางคลานไต้นะครับพ.ศ. 2528 พิมพ์แจกแม่ครัวหน้าขี้ตาครับ พิมพ์แจกแม่ครัวหน้าขี้ตาเป็นพระพิมพ์ที่หายากที่สุดในชุดพิมพ์แจกแม่ครัวนะครับ เพราะว่ากรรมวิธีการสร้างเนี่ยค่อนข้างจะยุ่งยากสักนิดครับ เป็นพระที่มีเบ้าแบบหล่อทีละองค์นะครับ สังเกตได้ที่ฐานพระเห็นไหมครับ แต่ถ้าเมื่อนำพิมพ์อื่นๆมาเทียบเคียงเหมือนหน้าเศียรกลมใช่ไหมครับ ฐานพระนี่จะต่างกัน เพราะว่าหน้าขี้ตานี้ก็หล่อทีองค์จะเป็นลักษณะเป็นหลุมลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนพิมพ์ธรรมดาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะตัดช่อนะครับ เราใช้กล้องส่องดูนะครับ พิมพ์แจกแม่ครัวหน้าขี้ตาองค์นี้ถือว่าเป็นพระอีกองค์นะครับ ที่ค่อนข้างจะพิจารณาง่ายนะครับ เพื่อนๆต้องจดจำพิมพ์พระให้แม่นนะครับ โดยเฉพาะหน้าพระนะครับ ลักษณะโลหะองค์นี้เป็นเนื้อแกะทองเก่านะครับ เป็นพระอีกองค์นะครับ ที่ค่อนข้างจะพิจารณาง่ายจริง โดยเฉพาะที่ใต้ฐานนะครับ เป็นลักษณะหล่อทีละองค์นะครับ ต้องเป็นลักษณะแบบนี้ทุกองค์